มาออกแล้ว ขอนาดนี้ไพเรตคอรัสเป็นตัวนำเมกยูลุกที่สอง โองีจังที่สาม รัตนมณีที่สี่พลังจิตที่ห้า ต่อไปเป็นโรลเลอร์พาโชคคันที่วิว และสุดปลายฟ้า ที่โค้งไปสามไพเรตคอรัสเป็นตัวนำเมกยูลุกที่สอง โองีจังที่สาม พลังจิตที่สี่ รัตนมณีที่ห้า ต่อไปเป็นสุดปลายฟ้า สายฟ้าแลบ ที่โค้งไป10ออกทางตรง ไพเรตคอรัสยังคงเป็นตัวนำอยู่ เมกยูลุกที่สองโองีจังที่สาม ขณะนี้ไพเรตคอรัสเป็นตัวนำโองีจังเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาพร้อมด้วยเมกยูลุกอีกตัว ขณะนี้เมกยูลุกเป็นตัวนำ
1 9 4